สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายก็คือ basic ในส่วนของการเล่นช่วงล่าง
ค่ะ
นะครับสี่ท่าด้วยกันเริ่มต้นจาก basic ท่าแรกเลยนะครับคือ squat ครับผม
ค่ะสควอช
โอเค อ่ากางขานะครับให้ให้อยู่ประมาณหัวไหล่หรือมากกว่าหัวไหล่นิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราหย่อนตัวลงไปนะครับโดยที่ยื่นก้นไปข้างหลังโอเคนะครับแล้วขึ้นมาโอเคหนึ่ง สิบครั้งครับผมครับสองช้าๆครับผมครับโอเคสามดีครับ สี่อ่าดีครับห้าโฟกัสนะครับอย่าลืมนะครับหกก็คืออย่าให้หัวเข่าเกินกว่าปลายเท้าเจ็ด แปดโอเค เก้าและสุดท้ายครับผม สิบโอเคอันนี้คือ basic squat นะครับ ท่าที่สองครับเราจะทำ basic lunge นะครับ lunge คือการก้าวไปข้างหน้าไกลๆยาวๆนะครับเสร็จแล้วเปิดส้นเท้าหลังไว้นะครับโอเคหัวเข่าหน้าไม่เกินปลายเท้าโอเคกลับมาครับผมครับหนึ่งโอเคสลับเลยครับ สองโอเคก้าวไกลๆนะครับสามอย่าลืมเปิดส้นเท้าหลัง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสุดท้าย สิบโอเค ท่าที่สามเราจะทำ side lunge นะครับกางขากว้างๆเลยครับกางขากว้างๆโอเคนะครับเสร็จแล้วเราจะบิดตัวไปข้างหนึ่งโดยที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยนะครับเหยียดตรงนะครับขาข้างงอยืนเอ่อยืนก้นไปด้านหลังโอเคกลับมาตรงครับผมนับหนึ่งไปครับผม สอง ดีครับสาม สี่ ห้า หกอย่าลืมยื่นก้นไปหลังเยอะนะครับเจ็ด แปด เก้าและสุดท้าย สิบโอเค ท่าที่สี่เราจะทำเหมือนกับว่าถ้าเราตอนเด็กๆเรียนอะไรครับผู้หญิงก็คืออะไรถอนสายบัวง่ายๆนะครับอย่างนี้โอเคนะครับค้างอย่าลืมเปิดส้นเท้าแล้วกลับขึ้นมาตรงๆนะครับโอเคหนึ่งดีครับ สอง ช้าๆนะครับโอเคสามโฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาไว้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบโอเคนะครับสี่ท่ากับ basic ในส่วนของการเล่นออกกำลังกายช่วงล่างนะครับลองทำดูท่าละสิบครั้งและทำวนไปสามท่าสามเซตต่อหนึ่งท่านะครับ
ค่ะ และถ้าชอบวิดีโอของเราสองคน อย่าลืมกด love กดไลค์หรือว่ากดแชร์นะคะ และฝากกดติดตามและ Subscribe ทางช่องทาง YouTube ด้วยค่ะ
แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมครับบ๊ายบาย